You have defeated
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ช่อง 7x2 นะครับผม วันนี้มาอยู่กับฮีโร่ครับที่มีชื่อว่าชอนนะชอนใน patch season 17 นะครับผม ก็มาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะสำหรับชอนนะ โอ้โหแม่งมาถึงก็ได้เลยนะหนึ่งตัวนะ เฮ้ยเอาได้นะลิเตอร์ โอ้เอาได้นะ โอ้สวย โอเค2ตัวใน30วินะ ก็โอเคอยู่นะ ตัวชอนนะครับในช่วงแรก ฟาร์มโคตรช้าเลยนะ บอกตรงมันช้ามากเลย ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่า เอาตัวพวก roam มาช่วยฟาร์มนะ ถ้ายิ่งดีเลยนะ ได้ตัวทีมมี่มาช่วยฟาร์มอ่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่โคตรสบายเลยนะ เราเดินแหลมไม่ได้นะตอนนี้แม่ง เจอลิเตอร์ซุ่มปลาโดน เจ็บนะเอาจริงๆ ไอตัวลิเตอร์มันยังเล่นได้อยู่นะ เห็นได้ข่าวว่าโดน nerf แล้วด้วยนี่ แต่แม่งยังแรงอยู่นะ แม่ง ตาที่แรกผมเจอด้วยนะไอตัวลิเตอร์ สองทีผมตายเลยนะ ไอซุ่มปลาไอสีเขียวอะ โอ้โหแม่ง ไม่โดนเหรอวะ เสียดายนะแม่งจะตายอยู่แล้วอะ โอ้โหแม่งบนเราโดนนะ โอ้โหเลสมาว่ะ ผมน่าจะไปไม่ทันนะ ใครอยู่ในป่ามั่งเอ่ยอ๋อนั่นไงออกมาแล้ว ก็แลกเกมครับฟาร์มเรื่อยๆครับ โอ้แม่งน่ากินชิบหายเลยนะเอลซู โอ้โหลิเตอร์ แม่ง มันแม่งก็มาดีลิเตอร์แม่ง ตัวน่ารำคาญนะลิเตอร์ผมไม่กล้าเดินไปไหนเลยนะถ้ามีตัวลิเตอร์ ยิ่งเป็นตัว carry ฟาร์มด้วย บนโดนอีกแล้ววะ ผมแม่งมันตัวบนเลยนะตอนเนี้ย ผมแทบจะไม่มีเวลาฟาร์มเลยนะ
The shadow hand is usually there. Guess what I got for you?
โอ้โห ด้วยอีกแล้ววะ โอ้ดูดีแม่งแรงจัดเลยนะถ้าเป็นแปดก่อนๆนะโอ้โหผม น่าจะไม่รอดอ่ะ บอกเลย
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
โอ้โหลิเตอร์ไอ้มันกดอะไรกูวะ แม่งเอาไปลิเตอร์แม่ง มันเกลียดอะไรกูวะลิเตอร์ โหสวยนะ
Sometimes.
ก็ฟาร์มเรื่อยๆแล้วกันนะ โอ้โหแม่งเอาได้นะบวกได้นะโอเคสวย โอ้โหโคตรสวยเลย อ้าว โอ้โหมัน เจออีกแล้วเหรอวะ โอ้โห เจอแต่ลิกเตอร์นั้นเนี่ยผมพยายามแล้วนะผมพยายามจะหลบมันแล้วนะ
So far, exactly as I predicted.
เดี๋ยวผมรอของก่อนนะ ไม่ลิกเตอร์นี้ผมรำคาญละผมเริ่มรำคาญแล้วนะบอกเลย เดี๋ยวรอของประมาณ 2-3 ชิ้นก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันรอก่อนลิเตอร์รอก่อน เอาให้แม่งฟอร์เรนมาว่ะเฮ้ยต่อยก่อนต่อยก่อน เออสลิมต่อยก่อนเพื่อน โอ้ย ไม่แต่มันถึกจังวะ โอ้โหแม่งเลือดเด้งดูดิ โอ้โหแม่งเยอะว่ะ รอดยากว่ะแม่งเอ้ย
All right.
เห็นได้ข่าวว่าตัวใหม่มันโกงนะแต่ว่าไม่รู้จริงไหมนะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นตัวใหม่ โอ้ได้ดาบคลิกแล้วนะ
Aim high and plan for the worst.
โอ้โหไม่เอาได้นะ โอ้โหมาดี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  โอ้โหแบบบอกเลยยิงยับยับ <laughs>
Bullet to blasts.
ได้เวลาสนุกแล้วนะครับของ ชอนนะ โอ้โหแม่งฟอร์เรนโอ้พุ่งมองผมคนเดียวเลยนะ โอ้สวย อ้าวตัวใหม่มาอีกแล้วเหรอ โอ้แม่งบวกกันไม่พักเลยนะ ก็เติมเลือดก่อนใจเย็น
Behind every big change.
เอาเมลิเตอร์มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห บวกกันอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ โอ้โหไม่นิดเดียวจะตายแล้ว ล่างแตกนะ
All right.
เอ้ยเอซูก็ได้นะ โอ้โหแม่ง โอ้ได้นะได้นะ สวย อ้าวแม่งนิเตอร์แม่งแล้ว โอ้โห โอ้โหแม่งมาเยอะว่ะ บวกกันยับหน้าตานี้ ไอลิเตอร์ตัวปืนเลย โอ้โห ไม่ยิงโคตรแรงนั้นไอลูกกระสุนสีม่วงสามครั้งอะ ยิงโคตรแรงเลย นี่ขนาดโดน nerf นะนี่จะเป็นเป็ดก่อนๆนี่โอ้โหไม่ ทีเดียวล่วงบอกเลย โอ้โหโอ้โหแม่งมันเอากูแล้ววะ โอ้โหแม่งไม่รอดวะ เอาจนได้นะลิเตอร์นะ
Aim high.
โอเคพร้อมบวก โอ้โห มาดีก็มาดีก็มาดี เดินไม่ไปเลยบอกเลย ยืนนิ่งๆก็พอนะ เออ ก๊อตบอกเลยก๊อต เอาป้อมก่อนแล้วกัน พอ late game บอกเลยชอนยิงโคตรมันเลยนะ แต่ late game อ่ะมันจะฟาร์มช้าๆหน่อยนะ โอ้โหมาอีกแล้วลิเตอร์ โอ้แม่งมันจะเอาผมไม่ได้เลยเหรอ โอ้ดูดิ โอ้ลิเตอร์เอ้ย อ้าวดูดิทีมบวกไม่มีผมอีกแล้วนะ เอาจริงๆเรามีโอกาสแพ้ได้นะตอนนี้ แต่ว่าเราไม่รวมกันดีๆนะ หนึ่งทีพอ โอเคนะได้ Dark Slayer เลยนะ บอกเลยแม่งแรงคูณ2 เอาแม่งสลิมโดนวะ สวยยายมันรอด โอ้โห ออกล้างซะด้วย โอ้โห ตัวใหม่มันบอกได้นะมันเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย โอ้โหแม่งหายหมด โอ้มาจ้าได้หมดนะ จบได้นะตอนนี้ ผมจบเลยดีกว่านะ โอ้โหขอยิงสักครั้งได้ไหม โอ้โหเอลสุ ปัง ผมจบเลยดีกว่านะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม โอเคครับ